เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับในสังคมคนที่ด้อยกว่าต้องถูกแกล้งและเด็กผู้หญิงคนนี้เองก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นเธอก็จะเป็นรายต่อไปที่จะต้องโดนแกล้งและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง The Better Day ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่ 60 วันที่เด็กนักเรียนชั้นม.ปลายจะเริ่มสอบเอนทรานซ์ผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าเหนียนและส่วนอีกคนหนึ่งก็มีชื่อว่าตี้ทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็มาเรียนพิเศษที่นี่เพื่อต้องการที่จะเข้ามหาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดแล้วอยู่ทุกคนก็แตกตื่นกันเพราะว่าอยู่ๆตี้เธอก็ฆ่าตัวตายแล้วทุกคนในโรงเรียนก็เอาแต่มองกันแทบทุกคนเลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปกันทั้งนั้นไม่มีใครทำอะไรเลยสักอย่างเหนียนก็เลยเอาเสื้อคลุมของเธอมาคลุมให้เพื่อนแล้วพอตำรวจมาสอบปากคำตำรวจก็ถามว่าตี้นี่มีเพื่อนกับเขามั่งไหมเธอบอกว่าที่โรงเรียนนี้ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งเธอก็ไม่ได้สนิทกับเด็กคนนั้นด้วยตำรวจก็เปิดภาพให้ดูถ้าเกิดว่าไม่สนิทกันแล้วจะเอาเสื้อคลุมไปคลุมให้ทำไมแล้วพอกิ่งของโรงเรียนดังขึ้นเธอก็ต้องรีบกลับไปเรียนต่อแล้วพอกลับมาที่ห้องเรียนมันก็มีใครบางคนเอาเลือดปลอมมาวางเอาไว้ที่เก้าอี้แล้วพอมองหน้าเด็กทุกคนในห้องก็ไม่มีใครพูดอะไรเลยสักคนซึ่งเรื่องนี้ตี้เองก็เคยโดนเหมือนกันแล้วเธอก็ต้องนั่งเรียนไปทั้งๆแบบนั้นและคราวนี้ก็ต้องเป็นตาของเนียนที่ต้องโดนบ้างพออาจารย์ถามว่าใครเป็นคนทำนักเรียนทุกคนในห้องก็เงียบแล้วแถมอาจารย์ยังมาด่าเธอด้วยอีกบอกว่าหัดเข้าสังคมให้ได้บ้างแล้วพอกลับมาที่บ้านเธอก็ต้องมานั่งอ่านหนังสือต่อแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่คนมาทวงหนี้แม่ของเธอเนียนก็เลยทำได้แค่แอบอยู่ในห้องอย่างเดียวแล้วนี่ก็คือสิ่งที่เด็กบ้านจนต้องเจอทั้งโดนทวงหนี้ทั้งโดนเพื่อนแกล้งแล้วพอมาโรงเรียนอีกวันหนึ่งกลุ่มเด็กผู้หญิงพวกนี้ก็มาทักเธอพวกเธอก็อยากให้เหนียงช่วยมาอยู่กลุ่มเธอหน่อยจะได้มาสอนหนังสือให้ไงเหนียนเธอก็พยายามปฏิเสธเพราะว่ากลุ่มนี้ก็เคยแกล้งตี้เหมือนกันแล้วพอหลังเลิกเรียนมันก็แก๊งเดิมเลยที่มาถีบเธอพวกของเว่ยไหลก็อยากรู้ว่าที่ตำรวจมาสอบปากคำเหนียนพวกเขาถามว่าอะไรบ้างพอเธอบอกว่าไม่มีอะไรพวกนี้ก็ยอมปล่อยมาแล้วพอเหนียนกลับมาที่บ้านวันนี้แม่ของเธอก็อยู่ในบ้านด้วยแม่ของเธอก็มีอาชีพขายมาร์กหน้าหนีภาษีแต่ว่าก็ยังขายไม่ค่อยดีก็เลยมีคนมาทวงตามหนี้แม่ของเธอก็ถามว่าที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างเหนียนบอกว่าเธอสอบติดอันดับ1ใน10ของโรงเรียนแม่ก็บอกว่าอดทนหน่อยถ้าเกิดว่าจบมหาลัยได้เราก็รอดจากขุมนรกนี้สักทีแล้วพอเธอมาเรียนอีกวันหนึ่งแล้วพอเธอมองหน้าเว่ยไหลรู้เลยตอนเย็นกูต้องโดนอีกแน่นอนเธอก็เลยรีบวิ่งกลับบ้านมาก่อนแต่ระหว่างทางก็เห็นว่ามีคนกำลังโดนลุมกระทืบอยู่เธอก็เลยหวังดีจะโทรแจ้งตำรวจให้มาที่นี่แล้วไอ้พวกนักเลงพวกนี้ก็รู้ทันมันก็เลยจับตัวเธอไว้แล้วก็ไถตังของเธอด้วยพวกมันก็ถามว่ารู้จักกับไอ้ผู้ชายคนนี้เหรอเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้จักงั้นก็แสดงว่าชอบมันแน่เลยไอ้พวกนี้ก็เลยบังคับให้เหนียนไปจูบกับผู้ชายคนนี้พอเธอไม่ทำมันก็กระทืบผู้ชายคนนี้อีกผู้ชายคนนี้ก็มีชื่อว่าเบโดยความที่เหนียนอยากช่วยเธอก็เลยยอมจำใจจูบทีนี้เบก็เลยของขึ้นที่พวกนี้ทำแบบนี้เขาก็เลยมีแรงฮึดไปกระทืบหัวหน้าแก๊งพวกนี้ก็เลยต้องพากันหนีก่อนแล้วมือถือของเธอก็ดันมาพังเพราะเหตุการณ์เมื่อกี้อีกแล้วพอเบกลับมาอีกรอบหนึ่งเขาก็ถามว่าพวกเมื่อกี้เอาเงินเธอไปเท่าไหร่เขาก็เลยเอาเงินมาใช้คืนให้เหนียนบอกว่าเรื่องเงินไม่เท่าไหร่แต่ว่าโทรศัพท์ของเธอพังเบก็เลยพามาที่ร้านซ่อมช่างก็ดูจากสภาพโทรศัพท์โอ้โหสภาพเละขนาดนี้น่าจะ200หยวนแค่อะไรก็ 150 และอีก50ก็ถือว่าเป็นค่าซ่อมแล้วกันเบบอกว่างั้นเอามาแค่อะไหล่ก็พอเดี๋ยวมือถือเขาซ่อมเองพอเบซ่อมมือถือไปได้สักพักหนึ่งเหนียนก็ถามว่านี่เธอซ่อมโทรศัพท์เป็นด้วยเหรอเขาบอกว่าเขาซื้อขายอะไหล่มือถือของโจรอยู่แค่นี้ก็เลยซ่อมได้แล้วพอลองแกะโทรศัพท์ออกมาโทรศัพท์ของเหนียนก็โดนเปลี่ยนอะไหล่มาเยอะเลยถ้าดูจากท่าทางนี่น่าจะซื่อน่าดูคงโดนคนขายหลอกมาเยอะเขาก็เลยเสนอว่าเอางี้ไหมถ้าจ่ายค่าจ้างเขารายเดือนเดี๋ยวเขาจะช่วยคุ้มครองให้โอ้โหดูสภาพเองด้วยเละกว่ากูอีกเหนียนบอกว่าเธอไม่อยากมีเรื่องเพราะว่าเธออยากเข้ามหาลัยดีๆมากกว่าทีนี้เบก็ถามว่าแล้วเราต่างกันตรงไหนถ้าเกิดว่าเราไม่ตอบโต้บ้างพวกมันก็จะทำแบบนี้กับเราตลอดแล้วพอหลังจากที่ซ่อมโทรศัพท์เสร็จเบก็เสนอว่าเดี๋ยวเขาจะเดินไปส่งที่บ้านเองแล้วที่อพาร์ตเมนต์ที่เหนียนอยู่ตอนนี้ก็มีคนมาติดใบประกาศประจานแม่ของเธอเต็มไปหมดพอเช้าวันต่อมาเพื่อนที่โรงเรียนก็รู้เรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็เหมือนเดิมพอเพื่อนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งเธอก็ต้องโดนล้อเหมือนเดิมพอตอนเลิกเรียนเบียก็รู้ว่าเหนียนน่าจะโดนอะไรมาเขาก็ถามเธอว่าจะกลับบ้านไหมเหนียนบอกว่าให้ไปที่ไหนก็ได้พ่อหนุ่มแกก็เลยพาเหนียนมาที่บ้านของตัวเองทั้งสองคนก็มากินมาม่าด้วยกันเบก็ถามว่านี่เหนียนชอบเขาหรือเปล่าเนี่ยถึงตามมาที่นี่ด้วยเธอก็บอกว่าใครจะไปรู้ว่าจะพามาที่นี่และอีกอย่างหนึ่งคนอย่างนี้มีอะไรให้ชอบด้วยพอคุยไปคุยมาทะเลาะกันซะงั้นทีนี้เหนียนก็เลยเดินกลับบ้านคนเดียวแล้วพออีกวันหนึ่งที่เธอมาเรียนตอนที่กำลังเรียนวิชาพละอยู่เพื่อนคนอื่นก็ส่งลูกบอลเล่ให้กันตามปกติมันก็มีแค่เธอคนเดียวเลยที่เพื่อนไม่ส่งให้แล้วพอเธอได้ลูกบอลเล่มาพอจะส่งให้เพื่อนเพื่อนก็ไม่รับอีกมันก็เห็นได้ชัดเลยว่าทุกคนในโรงเรียนรังเกียจเธอมากแล้วพอหมดคาบพละก็มีใครบางคนส่งลูกมาให้เธอเอาซะหัวโยกเลยพอหันไปก็แก๊งเดิมอีกแล้วไอ้พวกนี้ก็บอกว่าเนียนคงไม่มีแรงเล่นกีฬาเพราะว่าตัวไปใช้หนี้แทนแม่จนหมดเธอก็เลยด่าสวนทั้ง3คนกลับมาจากนั้นก็เดินหนีออกมาและสุดท้ายก็โดนถีบตกบันไดอีกแล้วพอมาทำแผลที่ห้องพยาบาลเพื่อนในห้องคนหนึ่งก็มาคุยกับเธอเขาก็บอกว่าให้ทนหน่อยเหลือแค่เดือนเดียวเองถ้าสอบติดมหาลัยเมื่อไหร่เราก็จะได้ออกจากที่นี่สักทีเธอก็บอกตามตรงว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะทนไหวไหมเพราะว่าเธอเองก็ไม่อยากกลายเป็นเหมือนกับตี้เหมือนกันและก่อนที่เสี่ยวตี้จะฆ่าตัวตายเธอก็บอกว่าพวกนั้นก็คอยรังแกเธอตลอดแต่ว่าพวกเหนียนก็ไม่เคยมาช่วยเลยทีนี้เธอก็เลยคิดว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปสภาพของเธอเองก็จะไม่ต่างอะไรกับเสี่ยวตี้เหมือนกันเธอก็เลยแจ้งกับตำรวจว่าพวกของเหวยไหลนี่แหละที่เป็นคนแกล้งเสี่ยวตี้ตำรวจก็มาสอบปากคำทั้ง3คนทั้ง3คนก็ให้การตรงกันเลยพวกเธอก็บอกว่าเธอก็ไม่เคยแกล้งอะไรแรงนะก็แค่แกล้งกันแบบเพื่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งคนในโรงเรียนก็เกลียดเสี่ยวตี้จะตายมันก็มีหลายคนที่มาแกล้งเธอเหมือนกันแล้วไอ้เรื่องฆ่าตัวตายเธอก็เป็นคนเลือกมันเองแล้วพวกเธอเกี่ยวอะไรด้วยพ่อแม่ก็กดดันเรื่องเรียนคะแนนสอบออกมาก็ไม่ได้เรื่องแถมเพื่อนก็ไม่มีใครคบที่บ้านก็ไม่ค่อยมีตังค์และอีกอย่างหนึ่งการที่เธอฆ่าตัวตายก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกับครอบครัวด้วยซ้ำคงได้เงินชดเชยมาเยอะน่าดูโอ้โหที่พวกมึงไม่สำนึกกันเลยใช่ไหมเนี่ยพอสารวัตรเลิกงานก็มากินข้าวกับหัวหน้าหัวหน้าก็ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งไอ้เรื่องคดีที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยมันทำยากมากถ้าเกิดว่ามีหลักฐานไม่แน่นหนาพอ ยังไงก็เอาผิดเด็กพวกนั้นไม่ได้แล้วพอทำคดีไปเรื่อยๆกระทรวงศึกษาก็จะเข้ามาแทรกแซงหลังจากนั้นพวกเขาก็จะโยนกันไปโยนกันมาจนสุดท้ายก็โยนให้ผู้ปกครองของเด็กอย่างเรื่องคดีล่าสุดเลยรุ่นพี่มันกระทืบรุ่นน้องจนตายแล้วพอสอบปากคำรุ่นพี่พวกนั้นใครจะไปคิดว่าโดนกระทืบแค่นี้จะตายแล้วพอไปถามโรงเรียนโรงเรียนก็ปัดความรับผิดชอบเรื่องนี้อีกพอโบยกันไปโบยกันมาก็ไม่พ้นผู้ปกครองอยู่ดีแล้วผู้ปกครองก็จะบอกว่าก็พวกเขาทำงานอยู่ที่ต่างเมืองนานๆทีจะเจอลูกครั้งหนึ่งแล้วใครจะไปรู้ว่าลูกทำเรื่องแบบนี้และสุดท้ายคดีพวกนี้ก็จะถูกลืมไปเองสารวัตรก็ยังไม่ยอมอยู่ดีเพราะไงเขาก็ปล่อยเรื่องนี้ไปไม่ได้พอเช้าอีกวันหนึ่งที่โรงเรียนแก๊งของเหวยไหลสองคนตอนนี้ก็ถูกไล่ออกจากโรงเรียนพ่อแม่ของทั้งสองคนก็พยายามมาขอร้องว่าให้รับลูกกลับเข้าเรียนเถอะพอครูช่วยอะไรไม่ได้ผู้ปกครองก็เลยหันมาตบลูกแทนและด้วยความที่แค้นพวกเหวยไหลก็เลยมาดักรอเนี่ยที่อพาร์ตเมนต์รอบนี้เหวยไหลมันก็พกคัตเตอร์มาด้วยเธอก็เลยใช้กระเป๋าบังเอาไว้แล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาแล้วพอวิ่งหนีมาไอ้พวกนี้ก็ยังวิ่งตามมาอีกเธอก็พยายามโทรหาสารวัตรให้มาช่วยแต่โทรไปสารวัตรก็ไม่รับเธอก็เลยตัดสินใจมาแอบที่ถังขยะระหว่างตอนที่แอบอยู่เว่ยไหลกับเพื่อนอีกคนนึงก็วิ่งนำไปก่อนแต่ว่าเพื่อนคนนี้ก็วิ่งตามมาไม่ทันแล้วสารวัตรก็โทรกลับมาพอดีเธอก็รู้ว่าเหนียนแอบอยู่ในถังขยะแล้วพอเว่ยไหลกลับมาเธอก็ไม่ได้บอกว่าเหนียนซ่อนอยู่ที่ไหนจากนั้นพวกของเว่ยไหลก็เลยไปดักรอเหนียนที่หน้าห้องถ้าเธอกลับไปที่ห้องตอนนี้อาจจะถึงตายได้เลยเธอก็เลยตัดสินใจมาหาเบเบก็บอกให้เธอไปอาบน้ำก่อนแล้วพอหลังจากอาบน้ำเสร็จเหนียนก็บอกว่าช่วยคุ้มครองเธอได้ไหมเพราะว่าเธอต้องสอบเข้ามหาลัยให้ได้ทีนี้เบก็เลยบอกว่าให้เธอไปหยิบสมุดโน้ตมาแล้วก็เขียนบันทึกลงไปว่าเป็นหนี้เขา1ครั้งและส่วนเรื่องค่าตอบแทนเดี๋ยวเขาจะเรียกเก็บทีหลังเองแล้วตั้งแต่วันนั้นมาเบก็คอยคุ้มกันเธออยู่ห่างๆและเขาก็มาจัดการเรื่องเว่ยไหลให้ด้วยเบก็ขู่เธอว่าอย่ามายุ่งกับเจิ้นเหนียงอีกทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตได้ต่างกันมากเหนียงก็พยายามเรียนเพื่อตั้งใจจะมีอนาคตที่ดีและส่วนเบก็พยายามเอาตัวรอดไปวันๆและส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เรื่องชกต่อยทั้งคู่ก็มีต้นทุนชีวิตเท่ากันแต่ว่าทั้งสองคนเลือกทางเดินคนละอย่างและเพื่อความปลอดภัยมากขึ้นเธอก็เลยย้ายมาอยู่กับเบเพราะว่าตอนนี้แม่ของเธอเองก็ไม่อยู่ที่บ้านเหมือนกันเพราะมีคนตามทวงหนี้ไม่เลิกแม่ของเหนียงก็เลยต้องหนีเหมือนกันและพอทั้งสองคนได้อยู่ร่วมกันมากขึ้นบางคืนที่เธอรู้ว่าเบต้องออกไปหาเงินเหนียงก็ยอมเอาเงินของเธอให้ส่วนหนึ่งเพราะไม่อยากให้เบไปทำงานผิดกฎหมายทั้งสองคนก็เริ่มเปิดใจให้กันมากขึ้นแล้วอยู่ๆเบกับพวกก็โดนจับเพราะว่าตำรวจได้เบาะแสมาว่าโจรที่ข่มขืนเด็กเนี่ยมันมากบดานอยู่ที่ร้านเกมพวกของเบทุกคนก็เลยโดนจับเขาก็ถามตำรวจว่าเมื่อไหร่จะปล่อยตัวเขาออกไปเนี่ยตำรวจบอกว่าจะเครียดทำไมนี่ไม่ใช่ครั้งแรกสักหน่อยที่โดนจับแล้วพอถึงช่วงชี้ตัวคนร้ายตำรวจก็สั่งให้พูดว่าหุบปากไว้ถ้าไม่อยากตายทั้ง4คนก็ลองพูดดูมันเอาฮาทุกตัวเลยสรุปทั้ง4คนก็ยังไม่โดนปล่อยอยู่ดีแล้วพอเบไม่อยู่คุ้มครองเหนียงก็ต้องโดนแกล้งเหมือนเดิมทั้งโดนตบโดนถีบโดนตัดผมถ่ายคลิปประจานแน่นอนว่าเธอก็สู้อะไรคนพวกนี้ไม่ได้เลยและสุดท้ายก็โดนจับแก้ผ้าถ่ายคลิปประจานอีกแล้วพอเบถูกปล่อยตัวออกมาพอลองโทรหาเหนียงเขาก็โทรหาไม่ติดเบก็รู้ว่าเกิดเรื่องแน่นอนแล้วพอกลับมาที่บ้านก็เห็นว่าสภาพของเธอกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วเขาก็เลยโมโหรีบจะออกไปเอาคืนเหนียงก็รู้เหมือนกันว่าถ้าปล่อยเบไป มีหวังเขาได้ไปฆ่าพวกนั้นหมดแน่เธอก็เลยบอกว่าให้อยู่กับเธอเนี่ยแหละเบก็เสียใจที่ช่วยอะไรเธอไม่ได้เลยเขาก็เลยตัดผมให้เหนียงใหม่และเพื่อไม่ให้เธออายคนเดียวเขาเองก็เลยตัดผมด้วยเหมือนกันแล้ววันนี้ครูก็แจกบัตรเข้าสอบให้กับนักเรียนทุกคนแล้วพอตกเย็นเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะมาลอยโคมลอยเพื่อขอพรให้ตัวเองสอบได้แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่นักเรียนทุกคนต้องมาสอบติวเตอร์ของแต่ละโรงเรียนก็มาอบรมเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ปลุกใจเด็กนักเรียนทุกคนให้พร้อมสอบและส่วนเบก็มาส่งเหนียงเข้าสอบเหมือนกันและพอถึงเวลาสอบทุกคนก็เข้าไปในห้องสอบโดยความที่วันนี้ฝนตกหนักดินมันก็เลยสไลด์ลงมาบนถนนพอเจ้าหน้าที่จะเคลียร์ดินออกพวกเขาก็เห็นว่าเหมือนมีศพคนอยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็ไม่นานเรื่องข่าวศพนิรนามที่ถูกเจอในกองดินมันก็แพร่ออกไปทั่วโซเชียลแล้วพอตำรวจลองเทียบลายนิ้วมือดูและศพที่เจอก็เป็นศพของเหวยไหลแล้วในการสอบวันแรกวันนี้เจ้าเหนียงเธอก็ทำข้อสอบจนเสร็จและส่วนทางด้านตำรวจเองก็สืบจนรู้ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการตายของเวยไหลก็คืออากรรม อากรรมก็เป็นเพื่อนของเบเพราะว่าคืนนั้นกล้องวงจรปิดจับภาพรถยนต์ได้คันหนึ่งมันก็เป็นรถแท็กซี่ของพ่ออากรรมที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุตำรวจก็ถามว่าคืนวันที่30คืนนั้นอากรรมอยู่ที่ไหนเขาก็บอกว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจถามว่าใช่เหรอแต่ว่าเราลองตรวจดูที่หลังรถมันก็มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยเขาก็บอกว่ารถของเขาโดนขโมยซึ่งคืนนั้นคืนวันที่30เบก็ขอยืมรถของอากรรมหน่อยและเขาก็มาส่งอากรรมที่โรงพยาบาลเบก็ใช้ให้อากรรมไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลถ้าเกิดว่ามีคนมาถามอะไรก็ให้บอกความจริงพวกนั้นไปให้หมดและส่วนพวกตำรวจเองก็ไม่เชื่อว่าโจรที่ไหนจะขโมยรถแล้วเอารถมาคืนยกเว้นแต่ว่ามีคนรู้จักมาขอยืมทีนี้เขาก็เลยยอมบอกว่าใครเป็นคนยืมรถเขาไปแล้วพอตำรวจมาที่บ้านของเบก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่ที่นี่เลยตำรวจก็เรียกสอบปากคำเพื่อนของเหวยไหลทุกคนเพื่อนของเธอก็บอกว่าตั้งแต่คืนที่มีเรื่องเหวยไหลก็ไม่เคยโทรติดต่อมาหาเธอเลยแล้วเพื่อนคนนี้เธอก็บอกว่าเธอโดนบังคับถ้าเธอไม่ทำตามเธอจะโดนพวกนั้นฆ่าและส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเจ้าเหนียนนี่แหละที่เป็นคนฆ่าเหวยไหลแล้วพอสารวัตรได้ดูคลิปในคลิปที่เจ้าเหนียนถูกพวกเหวยไหลแกล้งสารวัตรก็เลยต้องมาหาเธอเขาก็บอกว่าตอนนี้เหวยไหลตายแล้วแล้วเธอนี่แหละที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งสารวัตรก็บอกอีกว่าเขาเห็นคลิปทั้งหมดแล้วแล้วทำไมเหนียงถึงไม่แจ้งความเธอก็บอกว่าเธอแจ้งความไปแล้วแต่ว่าก็ไม่เห็นมีใครทำอะไรเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเธอต้องเตรียมตัวสอบด้วยทีนี้เธอก็เลยถูกเชิญตัวไปสอบปากคำสารวัตรก็ถามว่าหลังจากเกิดเรื่องคืนนั้นได้บอกแม่เธอไหมเธอก็บอกว่าไม่ได้บอกอะไรเลยแล้วทำไมถึงไม่แจ้งความเธอก็ตอบเหมือนเดิมว่าเธอต้องเตรียมตัวสอบตำรวจก็ถามว่าใช่เหรอพวกนั้นจับเธอแก้ผ้าจนหมดแล้วก็ถ่ายคลิปของเธออีกยังมีสมาธิอ่านหนังสืออีกเหรอทีนี้ตำรวจก็ถามอีกว่าแล้วคืนที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ไหนเธอก็บอกว่าเธออยู่ที่บ้านทุกวันอ่านหนังสือที่บ้านทุกวันตำรวจก็ถามว่ามีพยานไหมเรื่องนี้เธอก็ไม่ยอมตอบตำรวจก็บอกไม่เป็นไรค่อยถามเพื่อนบ้านดูก็ได้แล้วพอสอบปากคำเสร็จหัวหน้าก็ถามว่าเป็นไงบ้างสารวัตรก็บอกว่าตอนนี้เธอไม่มีพยานยืนยันที่อยู่แต่ว่าทางเราเองก็ไม่มีหลักฐานเหมือนกันที่มีก็มีแค่แรงจูงใจ สารวัตรก็เลยคิดว่าน่าจะปล่อยเธอไปก่อนเพราะอีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้เธอก็มีสอบด้วยตำรวจอีกคนนึงก็คิดว่าเหนียนมีท่าทางแปลกๆสารวัตรก็ถามว่าแปลกยังไงต้องให้เธอกรีดร้องตลอดเวลาใช่ไหมลองคิดดูดีๆดิเธอตัวแค่นั้นเองแล้วจะยกศพไปได้ยังไงแล้วอีกอย่างหนึ่งเธอจะขโมยแท็กซี่ของอากรรมไปได้ยังไงหัวหน้าก็เลยบอกว่างั้นปล่อยเธอไปก่อนก็ได้แต่ว่าก็ให้ส่งคนเฝ้าเอาไว้แล้ววันนี้ก็เป็นวันสอบอีกวันหนึ่งตำรวจก็เดินตามเอาซะกูไม่รู้เลยแล้วระหว่างที่เธอกำลังทำข้อสอบอยู่เธอก็นึกถึงเรื่องที่เบเคยบอกเธอไว้ว่าเชื่อใจเขาก็พอแล้วพอหลังจากเธอสอบเสร็จกำลังจะเดินกลับมาที่บ้านพวกตำรวจก็ยังคงตามมาเหมือนเดิมระหว่างทางเบก็มาคว้าตัวเธอไว้แล้วก็พาวิ่งไปอีกทางหนึ่งพวกตำรวจก็ตามมาไม่ได้เพราะว่าเขาล็อกประตูเอาไว้เธอก็ถามเบว่าจะให้พวกเขาเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ไงเบก็บอกว่าให้เธอตะโกนร้องให้ช่วยตอนนี้เลยแล้วก็ให้บอกพวกตำรวจไปว่าเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนคอยตามมาเองคอยคุกคามเธอตลอดคอยลวนลามเธอตลอดแล้วก็ให้โทษว่าเป็นความผิดเขาบอกว่าเขาเป็นคนข่มขืนเว่ยไหลแต่ดันพลั้งมือไปฆ่าเธอเบก็บอกว่าเขาทิ้งหลักฐานไว้หมดแล้วอีกไม่นานพวกนั้นต้องตามล่าเขาแน่นอนเหนียนก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะยอมมอบตัวเองเบก็มาห้ามไว้เพราะว่าเขาเองเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยสมองก็ไม่ได้ฉลาดเงินก็ไม่มีแน่นอนเลยอนาคตก็ไม่มีเหมือนกันเขาก็แค่อยากจะให้เหนียนมีความสุขเหมือนคนทั่วไปและอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นแค่เยาวชนเองไม่โดนโทษสถานหนักแน่นอนติดคุกแค่ไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ได้ออกมาเผลอๆตอนที่เธอเรียนจบเขาก็พ้นโทษออกมาพอดีเหมือนกันตอนนี้พวกตำรวจก็พยายามพังประตูเข้ามาเบบอกว่าไม่ต้องห่วงยังไงเราก็ได้เจอกันอีกแล้วก็อย่าลืมด้วยว่าเธอยังเป็นหนี้เขาอยู่จากนั้นเบก็กระชากเสื้อผ้าของเธอออกแล้วก็ทำเหมือนว่ากำลังจะข่มขืนและก่อนที่เบจะโดนจับเขาก็จูบลากับเธอแล้วจากนั้นเขาก็โดนตำรวจจับไปแล้วก่อนหน้านี้เบก็ทำท่าจะไปข่มขืนผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อให้ตำรวจเชื่อว่าเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนพยายามข่มขืนผู้หญิงทุกคนแล้วครั้งนี้เด็กผู้หญิงคนนี้เธอก็มาชี้ตัวด้วยเหมือนกันพวกตำรวจก็ถามว่าเบแค่แกล้งทำเป็นข่มขืนเชิญเหนียงใช่ไหมตอนที่พวกเราไปเจอเขาก็บอกว่าลองเช็คประวัติของเขาดูก็ได้เขาเองยังเคยโดนลากมาถูกชี้ตัวว่าเป็นโจรข่มขืนอยู่เลยตำรวจก็ถามว่ารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมเธอชื่อว่าเว่ยไหลถูกฝังเมื่อไม่นานมานี้เองแล้วเราก็ลองตรวจ DNA ดูแล้วด้วยว่าเศษผิวหนังในซอกเล็บของเธอมันมาจากผิวหนังของเบซึ่งเบเขาก็เป็นคนฝังเว่ยไหลเองแล้วที่แขนของเขาก็มีรอยข่วนด้วยตำรวจก็ถามว่าทำไมต้องฆ่าเธอด้วยและก่อนที่เบจะโดนตำรวจจับเขาก็ทำความสะอาดบ้านทุกอย่างรวมทั้งเผาเสื้อผ้าของเหนียนด้วยและส่วนรูปที่เคยถ่ายคู่กันเขาก็ลบเหมือนกันตอนนี้เบก็ยอมสารภาพว่าจริงๆเว่ยไหลไม่ควรตายหรอกถ้าเธอไม่ขัดขืนเขาเขาก็เลยผลักเธอตกบันไดหัวกระแทกพื้นจนตายแต่ว่าความจริงก็คือคืนนั้นคืนที่เหนียนกำลังเดินกลับบ้านเว่ยไหลก็มาหาเธอเพราะว่ามีคนมาแจ้งตำรวจเรื่องที่เธอแกล้งเหนียนแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เว่ยไหลก็พยายามมาขอร้องว่าอย่าให้เหนียนแจ้งตำรวจเลยตอนนี้เธอก็ลบคลิปออกไปหมดแล้วด้วยตอนนี้ให้เธอทำอะไรก็ยอมถ้าเกิดว่าอยากได้เงินเดี๋ยวเธอจะช่วยเองหรือว่าจะถ่ายคลิปของเธอคืนก็ได้เพราะตอนนี้เธอไม่อยากซ้ำชั้นอีกปีหนึ่งแค่นี้ที่บ้านก็ไม่ยอมคุยกับเธอเลยเว่ยไหลก็พยายามขอร้องว่าให้เธอทำอะไรก็ยอมทีนี้เชินเหนียนก็เลยบอกว่าเธอไม่อยากเจอเว่ยไหลอีกแล้วพอเธอเดินหนีมา เว่ยไหลก็ยังเดินตามมาคุยด้วยเธอก็บอกว่าอันที่จริงเราสองคนน่าจะเป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำเพื่อนของเธอสองคนก็มีเด็กคนไม่ได้เรื่องอีกคนนึงก็ทำตัวเอ๋อส่วนอีกคนนึงก็ทำตัวเป็นนกสองหัวเธอก็ถามอีกรอบนึงว่าแน่ใจนะว่าไม่อยากได้เงินถ้าได้เงินไปแม่ของเธอก็ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆไงแล้วพอพูดถึงเรื่องแม่เธอก็เลยทนไม่ไหวเธอก็เลยผลักเว่ยไหลจนตกบันไดกลายเป็นว่าหลับยาวเลยแล้วพอเธอทำอะไรไม่ถูกเธอก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับเบเบก็เลยถามเธอว่าอยากทำอะไรบ้างเธออยากเข้ามหาลัยดีๆเป็นคนมีมันสมองคนหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เธอก็อยากช่วยโลกนี้ให้มันดีขึ้นเบก็บอกว่าตกลงตามนั้นเธอก็ปกป้องโลกของเธอไปและส่วนเขาเดี๋ยวจะปกป้องเธอเองทีนี้เขาก็เลยยอมรับผิดแทนทุกอย่างและส่วนเหนียงตอนนี้ก็โดนสอบปากคำเหมือนกันเธอก็ให้การว่าเธอไม่เคยรู้จักกับคนที่ชื่อเบมาก่อนแต่ตำรวจไม่เชื่อเพราะเพื่อนร่วมชั้นของเธอเคยบอกว่าเห็นเบเคยเดินตามเธออยู่บ่อยๆแล้วพอตำรวจดูจากภาพกล้องวงจรปิดเขาเห็นว่าคนที่ใส่ฮู้ดน่าจะเป็นเบเพราะว่าคนนี้คอยเดินตามเหนียงตลอดทุกวันตำรวจก็เลยยิ่งไม่เชื่อเข้าไปใหญ่ว่าทั้งสองคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและตำรวจก็เอาคลิปที่เหนียงโดนแกล้งมาให้เบดูแน่นอนพอยิ่งดูเขาก็ยิ่งรู้สึกแค้นแต่ว่าเขาก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้สึกอะไรตำรวจก็บอกว่าหยุดดูก็ได้นะถ้าเกิดว่าไม่ชอบเบก็ดันปากดีอีกทำไมจะไม่ชอบเสียดายกล้องสั่นไปหน่อยเลยเห็นภาพไม่ค่อยชัดเลยและส่วนทางด้านเหนียนตำรวจก็ให้เธอดูภาพแล้วก็ถามว่าคนไหนคือเว่ยไหลแล้วพอเธอดูได้แค่ไม่กี่ภาพเธอก็ไม่อยากดูต่อตำรวจก็ถามว่าทำไมเห็นภาพกลางแล้วหยุดด้วยหรือว่าเธอรู้ว่าวันนั้นเว่ยไหลใส่ชุดอะไรและส่วนทางด้านเบเขาก็ถามว่าให้เขาดูคลิปพวกนี้ทำไมเนี่ยไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเขาเลยตำรวจก็บอกอะไรอย่างหนึ่งตอนนี้เหนียนอยู่ที่ห้องข้างๆแล้วเพื่อนของเขากำลังสอบปากคำเธออยู่และส่วนเหนียนก็ถามตำรวจว่านี่เป็นความผิดของเธอใช่ไหมที่เธอโดนแกล้งอยู่ตลอดแล้วก็มาโทษเธอแบบนี้ตำรวจบอกว่าถ้าเธอเชื่อใจผู้ใหญ่สักนิดเรื่องก็คงไม่เป็นแบบนี้เธอก็ถามว่าแล้วใครจะมาช่วยเธอคนที่ถ่ายคลิปพวกนั้นใช่ไหมที่จะมาช่วยเธอหรือว่าคนแถวนั้นที่ยืนดูอยู่จะมาช่วยเธอเธอก็ไม่เห็นว่ามีใครจะช่วยเธอได้สักคนเลยเธอก็แค่พยายามอดทนให้ผ่านช่วงสอบไปได้คนแบบนี้ใช่ไหมที่สมควรเป็นคนผิดและส่วนทางด้านสารวัตรก็ถามว่าทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกันใช่ไหมถ้ารู้จักกันก็บอกเขามาตรงๆก็ได้เขาจะได้หาทางช่วยไงเบก็บอกเหมือนเดิมว่าพูดเรื่องอะไรเนี่ยก็บอกไปกี่รอบแล้วว่าเราสองคนไม่ได้รู้จักกันทีนี้สารวัตรก็ขี้เกียจอ้อมค้อมและอันที่จริงทั้งสองคนรู้จักกันและด้วยความที่เธอโดนรังแกมาตลอดทั้งสองคนก็เลยร่วมมือกันเพื่อฆ่าเว่ยไหลแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ต้องพึ่งคำสารภาพของนายแล้วด้วยเพราะว่าตอนนี้เธอยอมสารภาพทุกอย่างและส่วนทางด้านเชินเหนียงตำรวจก็ถามว่ารู้ไหมว่าโลกของนักโทษเป็นยังไงใครก็ตามที่มีคดีข่มขืนติดตัวมานักโทษหลายคนก็จะจ้องเล่นงานเขาและส่วนเธอก็รอดไปแค่คนเดียวส่วนอีกคนนึงก็ต้องตกนรกและส่วนทางด้านเบก็โดนเหมือนกันตำรวจก็ถามว่าแน่ใจนะว่าอยากให้เธอรับผิดชอบคนเดียวแต่ทั้งสองคนก็ตอบเหมือนกันว่าแล้วพวกเขาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยทีนี้เบถามตำรวจว่าพวกคุณบอกว่าเขาเป็นคนช่วยเธอแล้วถ้าเขาช่วยผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาแล้วเขาจะได้อะไร เอาง่ายๆเลยเขาไม่รู้จักผู้หญิงที่ชื่อเชินเหนียงมาก่อนและส่วนทางด้านเชินเหนียงเธอก็บอกเหมือนกันว่าเธอไม่รู้จักผู้ชายที่ชื่อเบมาก่อนและในเมื่อทั้งสองคนยืนยันแบบนี้สารวัตรก็เลยพาตัวทั้งสองคนให้มาเจอกันพอทั้งคู่เจอหน้ากันทั้งสองคนก็ต้องเก็บอาการสารวัตรก็ถามว่าแน่ใจนะว่าอยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าคดีนี้ถูกฟ้องขึ้นมาทั้งสองคนก็อาจจะไม่ได้เจอกันอีกทั้งคู่ก็ต้องทำเป็นไม่รู้จักกันทำแกล้งเป็นทะเลาะกันและสุดท้ายตำรวจก็ไม่มีหลักฐานเอาผิดเชินเหนียงพวกเขาก็เลยต้องปล่อยเธอกลับบ้านแล้วพอเธอกลับมาที่บ้านแม่ก็ยืนรอเธออยู่สุดท้ายเชินเหนียงเธอได้กลับบ้านแต่ว่าเบต้องมาติดคุกแทนแล้วหลังจากนี้ก็จะไม่มีใครมาดูแลเธออีกแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ประกาศผลสอบแล้วผลสอบของเชินเหนียงก็คือเธอสามารถสอบติดม.อันดับหนึ่งของประเทศได้แล้ววันนี้สารวัตรก็มาหาเธอเขาก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างที่สอบติดมหาลัยอันดับหนึ่งของประเทศได้และรู้สึกยังไงบ้างที่โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไม่ว่าสารวัตรจะพูดอะไรเธอก็ไม่ยอมคุยด้วยแล้วก่อนที่สารวัตรจะกลับสักประมาณ 3-4 วันก่อนเบก็ถูกตัดสินโทษประหารเพราะความผิดร้ายแรงที่เขาก่อขึ้นมารวมทั้งคดีเก่าๆที่เขาเคยทำมาอีกศาลก็เลยมีคำตัดสินเร็วมากเธอก็ถามว่าเบเป็นเยาวชนไม่ใช่เหรอก็เพราะว่าเขาโกหกไงที่จริงอายุของเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วรอบนี้เธอก็เก็บอาการไว้ไม่อยู่พอรู้ว่าเบจะถูกโทษประหารสารวัตรก็เลยบอกว่าเขาโกหกคำตัดสินยังไม่ออกมาโทษของเบจะติดคุกแค่10 ปีแค่นั้นแล้วถ้าเกิดว่าเหนียนสารภาพโทษของเธอก็จะติดคุกแค่ไม่กี่ปีเหมือนกันสารวัตรก็บอกว่าให้เชื่อเขาเถอะมันจะเป็นผลดีต่อทั้งสองคนเองและสุดท้ายเหนียนเธอก็ยอมสารภาพและก่อนที่ทั้งคู่จะถูกส่งขึ้นศาลสารวัตรก็พาทั้งสองคนมาเจอกันก่อนพอทั้งสองคนเจอหน้ากันทั้งคู่ก็ไม่ได้พูดอะไรกันเลยทำได้แค่ยิ้มกับร้องไห้แค่นั้นและสุดท้ายทั้งสองคนก็โดนจับและเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่โดเนทกันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ